สวัสดีครับเพื่อนๆนักหมากรุกไทยทุกๆท่านนะครับ วันนี้กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างยัน วันนี้ให้ชื่อตอนว่า
ดึงจังหวะ สร้างทีเดิน หัวใจของช่างยัน
วันนี้เราก็กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างยันนะครับ ก็เจอกันทุกๆวันนะครับนะไม่มีวันหยุดราชการนะครับ ถ้าไม่ติดงานราษฎร์งานหลวงตามที่เคยบอก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้นะฮะเป็น หัวใจของผมนะครับ ในการเล่นหมากรุกนะครับ เป็นการสร้างจังหวะการดึงนะ ขาคู่ต่อสู้หรือสร้างทีเดินอะไรแบบนี้นะครับ นะวันนี้เราก็อยู่กันในแอปไทยเชดูเอลอีกเช่นเคยนะครับ จับคู่มาเจอกับคุณ เค เค โปโลนะครับ ก็ดูรูปทรงแล้วก็น่าจะเป็นม้ายงขวาสู้กับม้ายงขวานะครับ นะ ช่างยันก็เป็นสีขาวนะครับ วันนี้นะได้มีโอกาสนะ ได้โจมตีก่อนได้บุกก่อนฮะเพราะว่าเราได้เดินก่อน คู่ต่อสู้หนึ่งตานะครับ ตอนนี้นะฮะผมก็เปิดรูปหมากนะครับ ได้ เต็มรูปแล้วนะครับ ก็เปิดขุนขึ้นไปแล้วนะครับ ก็ พร้อมนะฮะที่จะ โจมตีนะครับ ส่วนคุณ เค เค ก็ ยังไม่ขึ้นขุนนะฮะยังไม่ขึ้นขุนนะครับ เราก็เปิดโครงสร้างของ โคนขึ้นไปนะครับแต้มนี้เขาเล่นเป็นโคนเก้าล้าวมาก็แทงโคนเก้าล้าวไปก่อนเลยนะครับนะ แล้วก็แทงเข้าไปอีกทีนึงนะครับ จังหวะนี้เขาก็ กินเข้ามานะครับนะโอ้โหเขากินสองแต้มนี้เลยนะครับ มันก็มีแต้มเล่นหลายๆแต้มนะครับเพื่อนๆนะเห็นไหมฮะ ด้านขวามือนี่ถ้าเบี้ยเขาเป็นนี่ รับประกันได้เลยนะครับขาวก็จะตกเป็นรองนะครับ แต่หมากรุกสมัยใหม่นะครับจะพยายามเราต้องเน้นตัวใหญ่นะครับ ตามที่อาจารย์จิบแกเคยได้บอกไว้นะครับพยายามเน้นตัวใหญ่ ให้มากที่สุดนะครับเพราะว่าตัวเล็กๆนะอย่างเช่นเบี้ยเนี่ย โอกาสที่ เอ่อตายนะครับมันมีโอกาสค่อนข้างสูงนะครับเพราะว่าเบี้ยมัน มันถอยหลังไม่ได้นะมันเดินหน้าได้อย่างเดียวนะ ถ้ามันติดตัวใดตัวหนึ่งก็ไปไม่ได้เช่นเดิมนะ เขาใช้เรือมากดแต้มนี้ก็หวังจะกินสองเรานะครับ นะ หวังจะกินสองเรา ตรงนี้ผมก็เปิดเป็นเบี้ยคูริมไปนะครับว่าจะแทงม้าเข้าไปนะฮะ นะว่าจะแทงม้าให้เขาเสียทรงไปก่อนนะครับ ก็ต้องดูนะฮะคุณ เค เค เขาจะ ทำอย่างไรดีนะฮะ ตรงนี้ เขาแทงเม็ดเข้ามาเลยนะครับแทงเม็ดเราก็ กินแรกเข้าไปเลยนะ กินจัดเข้าไปเขากินเข้ามาเราก็ เม็ดเรามัน ไม่ดีอยู่แล้วนะตรงนี้นะฮะ เม็ดกับเบี้ยก็พี่น้องกันนะเม็ดกับโคนก็พี่น้องกัน แต่นี้ก็ กินเข้าไปกวบเข้าไป เขาก็ใช้ไม้กินเราก็ กินม้าเข้าไปอีกตัวหนึ่งนะลดภาระกันไปนะ เอาละตอนนี้ก็ลองดูนะฮะเทรดมาลองเปรียบเทียบดูนะครับเพื่อนๆนะเราก็มีโคนสู้กับ เม็ดนะ แต่ว่าเราเบี้ยเราก็ได้เสียเปรียบตัวหนึ่งนะครับแต่เราเป็นตัวใหญ่นะ ตรงนี้เรา จะบุกเขาต่อเนื่องได้หรือเปล่านะครับลองชมกันไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆนะ แต้มนี้เขาใช้ม้ากลับไปนะครับม้ากลับไปผมก็ค้นแทงม้าเข้าไปอีกทีนึง เขา จะไปไหนนะเขาโดดมาที่เดิมอีกเดิมโดดมาที่เดิมนะก็ เรือเรา สองลำนี่ ก็เรียกอะไรมันมันจะเป็นจุดอ่อนนะครับเป็นจังหวะตาที่เขาใช้ม้ามาคอมได้ผมก็หุบเรือมาจับเบี้ยไว้ก่อนนะครับ เขาก็เสริมเม็ดนะเสริมเม็ดเราก็เสริมโคนเข้าไปบ้างนะฮะ เราได้พื้นที่แล้วนะครับพื้นที่ในการขึ้นไปนะฮะ คุณเคเคเขาก็ขึ้นโคนมาแต้มนี้นะฮะ ผมอยาก อยากไปยืนแท่น ตรงหน้าขุนก็ใช้โคนต่อเข้าไปเลยนะต่อเข้าไป เขาไม่เขาอ้าวเขาไม่กินด้วยอ๋อแต้มนี้จะมาแทงม้าเรานะครับ แต้มนี้เขาจะมาแทงม้าเรา อืม กินลุกเข้าไปก่อนนะ กินลุก แล้วก็เอาม้าตีลุกเข้าไปอีกทีนึงอือหือขุนอ๋อขุนมาแต้มนี้แล้ว ขุนมาตรงนี้ ขุนมาตรงนี้ แต้มนี้เราก็ต้อง พยายามออกไปโจมตีเขานะ นะพยายามออกไปโจมตีก็ ขยับขุนเข้าไปทีนึงก่อนนะ ก็ตีลุกจะมีความหมายไหมไม่มีความหมายนะครับตีลุกแต้มนี้ไม่มีความหมาย แต่เขามีจังหวะที่เขาใช้เบี้ยแทงเข้ามานะครับเบี้ยแทงเราเข้ามานะครับเพื่อนๆนะโอ้โหเขาไม่แทงโคนจังหวะนี้ต้องแทงโคนนะถึงจะสวย ก็ทิ่มม้านะทิ่มม้าก็เป็นจังหวะให้เราเลยนะครับนะตรงนี้ก็เอาเบี้ย เบี้ยซ้ายมือ กินลุกเข้าไป นะ เอาเบี้ยซ้ายมือกินลุกเข้าไปแล้วก็เอาม้าตีลุกเข้าไปอีกทีนึงนะเอาเรือมาตีลุกนะโอ้โหคิดอยู่ข้างเดียวนะคิดอยู่คนเดียวนะ ไม่รู้เขาจะเดินได้เดินแบบนี้หรือเปล่านะครับเพื่อนๆนะ กินลุกเข้าไปนี่ตามที่คิดแล้วเขากินเข้ามาแล้วก็ม้าตีลุกเข้าไปนี่จังหวะตรงนี้นะ เอาแล้วนะ เขาหลบไปหลบไปด้านนี้ก็หวังไปบังนะแต่ผมว่าก็ดูไม่ดีนะขุนอยู่ ตัวเดียวโดดเดี่ยวเดียวดายนะครับเนี่ย แต่นี้ก็เรือมากันไว้ไม่ให้ขุนออกอีกทีนึงนะแล้วเราก็มีจังหวะเอาเรือไปตีลุกแต่มันเป็นตาม้านี่ ตาม้าของเขานะครับ เราจะทำยังไงให้ม้าเขาออกไปไม่ให้ม้าเขาคุมตรงนี้อยู่นะครับนะ ก็จะเป็นการ ดึงจังหวะแล้วสร้างทีเดินนะครับแบบนี้นะฮะ โคนนะกับเม็ดมันพี่น้องกันอ่ากับเบี้ยก็นิดนิดหน่อยหน่อยไม่เป็นไรครับเรายังไม่ได้เป็นรองอะไรมากมายนะเป็นรองแค่เม็ดตัวเดียวนะครับ แต่นี้แล้วดึงจังหวะแล้วสร้างทีเดินเข้าไปกินเบี้ยเข้าไปโอ้โหอร่อยเหาะ <laughs> แล้วก็ตีลูกเข้าไปเป็นยังไงครับโอ้โห จะเอามันอยู่คนเดียวเลยนะช่างยันนะ อ๋อแล้วแต้มนี้เราก็เอา อีกทีหนึ่งนะขอสนุกไว้ก่อนตีเข้าไปอีกทีหนึ่งโอ้โห โอ้ยเอามากันตานี้มากันตานี้ เราทำยังไงเนี่ย เราตีลูกเข้าไปอีกทีหนึ่งเราจะกินเบี้ยกินม้านะครับอือมา มาแต้มนี้ แต้มนี้ จะเอาเรือมา แหมเอาเรือออกมาก่อนมันก็ดีนะเพื่อนๆนะเอาเรือออกมาก่อน แต่ว่า เดี๋ยวกลัวเขาเอาอะไรมาจับม้าม้าหายนี่เรือขาดแต่นี้ก็กินไล่ม้าครับอีกทีหนึ่งอือหือ กินไล่ม้าเข้าไป ม้าเขาจะไปไหนดีนะ เอาม้ามาไล่เรือเราอีก ม้ามาไล่เรือ อืม แต่นี้ก็ ย่อเรือไปทีนะฮะย่อเรือไปนะครับ ไม่ไม่ไล่ม้านะครับ นะย่อเรือไปแล้วก็อนาคตนะครับจะเอาเรือ ลำล่างนะฮะมากดที่คลองแปดกดขุนเขาครับนะ ใจคิดไว้ว่าอย่างนั้นนะแต่ไม่ยังไม่รู้ว่าจะทำได้ไหม นะ คือกันไม่ให้ขุนเขาออกมาก่อนนะฮะ แต่นี้เขาถ้าเขาขุนติดขึ้นมาอีกก็ ก็ยังไงเดียก็ตีลุกดีมาก อืม แต่นี้ก็ต้องดู คุณเคเคนะคุณเคเค อ๋อคุณเคเคไม่ไม่เอาขุนติดนะไม่เอาขุนติด ติดเรือนะ เขาใช้เรือจะออกมามาตีลุกนะฮะแต่นี้ผมก็เลยเอา ม้าไปกันนะครับม้ากันไม่ให้เขาลุกนะแล้วก็เรามีโอกาสจะเอาเรือไปลุกเขาจนด้วยนะครับนะ โอ้โหนะ ปิดเข้ามาแต้มนี้นะคู่ต่อสู้ กดจะลำบากแล้วนะครับ โอ้แต้มนี้เขาตีลุกเราเลย อืมตีลุก ตีลุกแต้มนี้ก็ ติดม้าครับกินม้าเข้าไปฮะ โอ้เขาเอาม้ามาป้องกันตาลุกเรานะ แต้มนี้เรายังใช้ เรือลุกไม่ได้นะครับ อืม อืม ถ้าเรากินม้าเขากินเบี้ยนะฮะ เขาก็ ใจถึงนะครับ นะ ผมก็ยังไม่ได้กินนะ ม้าตัวนี้ยังไม่กินนะครับ เราเอาไว้ที่หลัง แต้มนี้เขาใช้ เรือมาย่อนะครับ กะว่าถ้าเราตีรุกเขาจะปิดนะฮะ ก็กินม้าไปก่อน จังหวะนี้เขาใช้เรือ มา ซ้อนจะกินเบี้ยก็ตีรุกเข้าไปเขาปิดนะฮะ ปิดก็เอาเรือขยับออกมาผูก เบี้ยไว้ก่อนนะ ผูกเบี้ยไว้ทีนึงก่อนนะครับ นะฮะ อืม ด้านขวามือนี่ไม่มีอะไรกินกันเข้าไปนะครับ นะ แล้วก็ดันเบี้ยขึ้นไป ดันเบี้ยขึ้นไปแล้วก็ เอา เขาโยนเม็ดมาอีกแล้วนะครับ ก็คงจะ สารภาพแล้วนะมั้งครับนะ คงจะยอมแล้ว อ๋อ จะเอาเบี้ยมาหงายเหรอ มาหงายก็ไม่ อืม ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับ ตัวนี้ เบี้ยตัวนี้นะครับ ก็เอาม้าไปจับกินเรือเข้าไปนะฮะ อย่างน้อยก็ได้กินหนึ่งลำนะ แต่เราไม่กินนะครับเรือนะ แต่นี้ก็ กินขุนเลยดีกว่า ลุก จนสวยงาม
ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่าน ที่เข้ามารับชมคลิปของช่างยันนะครับนะอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ นะครับอย่าลืมกดติดตามให้ช่างยันด้วยนะครับ เพื่อนๆทุกท่านนะครับวันนี้ช่างยันต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย